พวกเจ้าทนอยู่กับความล้มเหลวไม่ได้ แล้วผลมันเป็นยังไงล่ะ พวกเจ้าต้องกลับมาเจอข้าธานอสผู้นี้ อ้าวครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเล่นเป็นธานอสกันนะครับทุกคนดูสิว่าไอ้พวก Dweller เนี่ยมันจะเอาถุงมือ Infinity gauntlet อดีได้หรือเปล่านะครับทุกคนโอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับเอาละทุกคนมาเดี๋ยวเรามาใส่ stone ทั้งหลายกันก่อนดีกว่าครับอันนี้เป็น Reality Stone Mind Stone Space Stone Power Stone Time Stone Soul Stone เอาเลยครับทุกคนครบแล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรายังเป็นแค่ธานอสเลเวลหนึ่งนะครับตายได้นะครับทุกคนเพราะตอนนี้เลยไม่มีพลังอะไรเลยนะ ก่อนที่เราจะมีพลังเนี่ยเราต้องไปหาของอัปเกรดกันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมว่ารีบ basic ไมค์ครับแล้วก็ไปหาของอัปเกรดกันดีกว่านะโอ้แต่ตรงนั้นน่าไปมากเลยอะแต่ผมว่าผมขอตัดไม้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่า <laughs> คือไปตรงนั้นนะไม่รู้จะโดนอะไรไงทุกคนขอตัดไม้แล้วก็คราฟอุปกรณ์ติดตัวสักหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค คือถึงเราเป็นธานอสก็จริงนะแต่ตอนนี้เรายังกากอยู่ โอ้ my โอ้ my god กูโดนแน่เลยนะครั้งนี้ กูว่าหาน้ำดีกว่านะครับหาน้ำอยู่ก่อนนะ <laughs> เฮ้ย Man for the Fox เพื่อนเรารู้ว่านายเป็นลูกผู้ชายนะ Man for the Fox เพราะฉะนั้นเนี่ย นายให้เราเอาชีวิตรอดก่อนดีกว่าไหมหืม ใช่ไหมเพื่อนเราเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันมานานโหตกใจนึกว่าไอ้ม้าตัวดำเป็น Man for the Fox ครับทุกคน น่าจะไม่ใช่หรอก โอ้ทุกคน เฮ้ยผมเจอแท่นนั้นว่ะไอ้แท่นนั้นมันเหมือนจะเป็นโอ้ยแหลกไอ้แท่นนั้นเหมือนจะเป็นเออเขาเรียกว่าที่อัปเกรดของเรานะครับเดี๋ยวเราไปกันแป๊บนึงขออนุญาตอัปเกรดอุปกรณ์ก่อน เอาละได้ที่ขุดหินมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแกก็ไม่จำเป็นต่อไป โอเคผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอนะของ เอาละพี่น้อง ไปดูกันครับว่าเราจะได้กี่อันนะฮะ โย่นั่นนั่นอะไรวะน่ะ ไม่รู้นะครับ <laughs> ตอนนี้เราต้องการการอัปเกรดนะครับทุกคน เราต้องการการอัปเกรดอย่างมากขออัปเกรดก่อนเลย แล้วเหมือนว่าใต้ล่างเนี้ยมันจะมีของดีด้วยนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราไว้ขุดกันเอาละแต่ตอนนี้เนี่ยเราขอมาทำการ เปิดกล่องดูซิว่าเราจะได้อะไรนะครับ ชื่อโอ้ โอ้โอเคได้แปดอัน เราสามารถอัพได้แปดเลเวลเลยมาด้วยทุกคน แจ๋วเลย ผมไม่มีตัวอะไรเนาะ นี้เราปั๊บข้างไม่มีตัวอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอขุดเช็ด เช็ด Silverfish เราไม่มีดาบด้วยอือโอเค ดูดิมีของจริงไหม อ๋อ อ้าวไม่รู้เราขุดได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยตายอือ โอ้เหมือนเราจะขุดไม่ได้เลยฮะ อันเนี้ย beacon ขุดได้ปะอุ้ยมันได้มัน โอ้ my god โย ไอ้บัส โอ้ยโอ้โห silverfish มันเต็มไปหมดเลย โย่ นก นกอะไร โอ้โหไอ้นกไอ้นกไอ้นกนี่นี่ว่ะไอ้นกกระเรียนนะครับ โอ้ my god มีไอ้บาสแล้วไอ้นกมาละ แต่ตอนนี้เนี่ยโอ้โห เรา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 ไปหาที่อื่นก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาที่นี่นะครับทุกคน คือตอนนี้เนี่ยเรายังอัปเกรดไม่ได้นะมันต้องการเอ่อเขาเรียกว่า ขวด enchant นะครับทุกคน แล้วเมื่อกี้นี้เหมือนผมจะเห็นลังโจรนะ เราอาจจะได้จากลังโจรนะครับทุกคน เอาละลังโจรมีอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวอู้ เกือบแล้ว ธานอสเกือบสิ้นชีพโดยการตกเหวตายนะครับ <laughs> มา เราจะรีบไปสำรวจแล้วรีบออกนะครับเพราะว่ามันมีโจรนะทุกคน เราจะไม่บวกเราจะหลีกเลี่ยงการบวกทุกทุกสิ้นทั้งสิ้นนะครับอันนี้มันหมู่บ้านร้างเหรอวะ โอ้อาจจะโดนโจรยึดนะแต่ตอนนี้เรารีบไปเถอะนะ รีบเลย ฮึบฮึบ โอ้มีเค้กอืมกินไม่ได้โอเครีบปล้นเลย ไม่รู้โจรอยู่ไหนแต่ก็ขออนุญาตเลยแล้วกันไม่มีอะไรเลย โถ่เอ้ยชุดเกราะมาใส่เอา อือโอเคอืมอืมเป็น เราต้องเราต้องใช้ Infinity กันเลยวะยังยังแล้วกันมันเกิดแล้วนะครับโจรอะ โอ้ อ้าวมานี่เลยแป๊บนึง มานี่เลยเราได้ของอัปเกรดแล้วครับทุกคนมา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  ผมจะเอาไปเป็นที่ เอ่อเป็น power stone ก่อนแล้วกันนะอัพก่อนเลย punch damage มาเลยครับ knockback resistance มาเดต่อไปเป็นอะไรเดีย time stone เฮ้ยมันหยุดเวลาได้เอา time stone แล้วกันนะทุกคนตอนนี้ปื้ม โอเคไหนดูดิ ตอนนี้นะเราสามารถกด V เพื่อเพิ่มเลือด <laughs> เอาละพี่น้องแล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าผมจะมีพลังหมัดแล้วด้วยใช่ไหม โอเค โอเค ตอนนี้ไม่น่าจะกลัวอะไรแล้วนะ มีพลังหมัดแล้วเหลืออีกสามอันนะครับเพื่อสามารถอัปเกรดได้ โอเคเดี๋ยวเราเก็บโอ้ เก็บมาหมดเลยนะ สวยเลยมาดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผม versus Dweller ใครจะชนะนะฮะ โย โยเสียอะไรวะ ผมบอกได้เลยว่าตัวอะไรก็เข้ามานะครับจังหวะนี้บอกเลยผมแบบ โคตรจะพร้อมฮะคุณสุดๆเลยอะ ตอนนี้เลือดเราก็มาเยอะแล้วด้วยนะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปลองพลังเราดีกว่าว่าเราแข็งแกร่งหรือเปล่าตอนนี้ เหมือนจะได้ยินเสียงไอ้ไอ้นั่นอยู่นะไอ้ pillager ฮ่อฮ่อฮ่ออยู่ไหนอยู่ไหนไอ้ห่อมานี่ดิ เฮ้ยแล้วทำไมอยู่ดีเลือดผมลด โอ้ one punch อ๋อคือมันไม่ได้เยอะตลอดไปนะครับทุกคนเลือดเราอ่ะโอเคโอเคเข้าใจอยู่ ว้าว ผมบอกเลยว่านะฮะ นี่นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงโอ้โหตบแตกว่ะนะครับน้องมาดิ นี่ไง อืมอืมโอ้โหเอาว่ะทุกคน ตอนนี้ผมมีพลังแล้วผมคิดว่าผมน่าจะตบ Dweller ได้สบายสบายนะตุ้ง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 เฮ้ย เวนติโก้หมอลำอยู่ไหน ไหน มึงอยู่ไหนเพื่อน อุ๊ยแต่ต้องระวังไอ้นี่นะไอ้นี่มันตบแรงอยู่ครับทุกคน เฮ้ยผมเจอไอเวดิโก้แล้ว ไอเวดิโก้หมอลำมานี่ดิมึงมานี่ดิ มานี่ดิเวดิโก้ versus ถุงมือ Infinity gauntlet ครับทุกคนตุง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  ปาม fuck โอ้ตายทีเดียวตายทีเดียวตายแต่ผมก็เกือบตายเหมือนกันโอ้โหเกือบตายเกือบตาย โอเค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 เกือบตายเหมือนกันนะผมว่าต้องทำแคมป์ไฟนะครับทุกคนเพื่อเอา healing campfire นะโอ้ my god เกือบตาย เอ้ยเออผมผมผมว่าผมอัพดีกว่านะ อัพเลเวลตัวเองก่อนแล้วกันนะครับเผื่อมันจะได้แบบว่าเลือดเยอะมากกว่านี้นะ Summon Zombie Show Energy allow you situation give you infinity โอ้อันนี้อาหารแบบไม่จำกัดหรอทุกคน แจ้ม โอ้เรามีอาหารแบบไม่จำกัดว่ะสวยเลย Regeneration เรามี Regeneration ตลอดเวลา เอาละไอ้น้อง ปั๊มโอเคเรียบร้อยโอ้โหเทพแล้วตอนนี้ผมบอกเลยว่าเทพแล้วนะครับ โคตรโหดเราเหลือเจ็ดเวลนะสามารถอัพได้นะครับ โอ้ยตอนนี้แหลกอะไรวะเนี่ย มึงหยุดเลยนะ อืมอันนี้เราปรับเป็นเช้าได้นะครับแต่ผมไม่อยากปรับนะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กลางคืนเรากำลังมันนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมว่าผมวิ่งหาที่อัปเกรดต่อดีกว่านะ คือตอนนี้ตัวอะไรมาก็น่าจะสู้ผมไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> คือมันสามารถดีดนิ้วได้ด้วยนะครับทุกคนแต่ผมจะ ยังไม่ดีดตอนนี้แล้วกัน นะครับ โยไอ้นั่นไอ้นั่นอันนั้นหรือเปล่าอ่ะนายแม่ดอกจาปะ ตอนนี้ผมสามารถกดดูม็อบรอบๆตัวผมได้นะโอ้โห นี่ไง ไอ้นายแม่นายแม่นายแม่เหรอมึงอะอุ้ยอุ้ย Siren Head นายแม่นายแม่เหรอนายแม่เหรอ โดนผมหมดอะ มาครับทุกคน Siren Head versus เค เค โนทลิสที่มีถุงมือ Infinity gauntlet ครับ มาดิ ออกมาข้างนอกดิน้องโอ้ย creeper มาดิมาดิมาดิอ้าวเอาหนีหนีหนี อืมอืมเรียบร้อยไอ้น้อง โอ้โห โย่ what the fuck อะไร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 ตลกกับมึงตลกกับมึงเพื่อนเล่นหนอเพื่อนเล่นหนอฮะ โย่ทุกคน ผมผมเจอว่ะ อันนี้ไอ้ไอ้หนูเหรออะไรเนี่ยอะไรมึงฮะ ว่าไงเพื่อน มาดิ มาดิมาดิโอ้โหเรียบร้อย Tear of the Man น้ำตาลูกผู้ชาย โดนผมไหมครับไอ้นี่ก็หมอลำ ตุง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 สาวหัวมึงตุงตุงสาวหัวมึงหืมหืมหืม โอ้โหไม่มีใครเอาผมลงได้นะครับผมบอกได้เลยนะจังหวะนี้ เอาละเดี๋ยวเราไปเฟ้นหาคนที่จะเอาเราลงดีกว่านะครับ ดูซิว่าจะมี ไอ้หนูผีเหรอเอ้ยอยากโดนอีกเหรออยากโดนอีกเหรอฮะ อยากโดนอีกเหรอหืมหืมมานี่ดิไอ้ฟันขาวมานี่ดิ มาดินี่ไงโอ้โอ้ไอ้นั่นตัวระเบิดภูเขาเผากระท่อมปะวะทุกคน ไหนดูดิมึง ทำพวกกูให้แสบเหรอฮะ ทำพวกกูให้แสบ น่า I am Thanos bro Thanos never die you know โอ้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  ไอ้จอกเอ้ย โย โอ้เจออีกแล้วคุณผู้ชม มาดิไอ้นี่มัน ติงตุ้งกุ้งกุ้งแกนี่หว่าไอ้เนี่ยแป๊บนึงนะ ผมขอ เติม ability ตัวเองก่อนโอ้โหมาดิเลือดโคตรเยอะ มาดิครับ โอ้ย กิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่านี่ไงตายเลยดอกเป็นมะทองมาอีกตรงนั้นมีอีกไอตัวระเบิดภูเขาเผา หยุดดังหยุดดัง เอ้าเมื่อกี้มันไอตัวระเบิดภูเขาเผากระท่อมมาทุกคนมันมันหายไปแล้วเหรอโถ่เอ้ย กะจะได้เคลียร์ใจกับมันสักหน่อยครับจบเลย โอ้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 เหมือนจะเจอเหมือนจะเจอแล้วครับทุกคน สวยเลยโหผมวิ่งมาโคตรไกลนะกว่าจะเจอ Enderman นะ ผมว่าเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเรามาจัดศึกดีกว่านะทุกคนนะผมแล้วก็เวียดพวก Dweller อะไรประมาณนี้นะครับดูที่ว่าจะไหวไหมนะ แต่ตอนนี้นะผมเริ่มรำคาญไอ้เวดิโก้แล้วนะครับ <laughs> ไม่เกิดไม่เกิดแบบโอ้โห เกิดแบบ รัวๆนะฮะ กี่อันสองอันสวย ได้อยู่อ่ะได้สองเวลนะครับ ก็ได้อยู่ อืมโอเค power beam โอ้ powerful beam อันนี้น่าจะเป็น beam หรือเปล่านะทุกคน โอ้ โอ้ ไหนดูดิ โอ้ ผมได้พลัง beam มาแล้วทุกคน โคตรเท่แต่ทำไมตอนนี้มันมืดนานจังวะ หรือว่าผมกดหยุดเวลาไว้ที่ตอนมืดวะทุกคน <laughs> ผมว่าอาจจะใช่นะ โย่ผมได้พลัง beam มาแล้วว่ะดูครับดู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 ครับพี่น้อง ดูครับไอ้ Siren Head ข้างหน้านั้นนะครับทุกคนผมจะใช้พลัง beam ใส่มันนะครับพี่น้องครับ ไหนโอ้ผมแบบเป็นการเล่น Minecraft mod ผีที่โคตรมีความสุขเลยทุกคนแบบ <laughs> ไหนดูดิเอาล่ะเดี๋ยวเราโย ติ๊บ ไหนดูดิ มา มาเพื่อน Siren Head Siren Head Siren Head อ้าว แจ้ว โอ้ยไม่มีใครเอาผมลงนะตรงทุกคนตอนนี้จริงๆนะดูดิดูดิดูดิดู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 หาผมโม้ อาลาลาวู้
Narrator, narrator,
เอ้ย Narrator เอ้ย
narrates all. N- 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 narrator,
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
narrates system.
ดูดิ ร้อนจัดจนเผาทรายเป็นกระจกได้เลยอ่ะคุณผู้ชม อ๋อเอ้ย โคตรเทพ เอาละทุกคนในเมื่อตอนนี้เนี่ยผมเทพจนขนาดที่ว่าในโลกนี้เนี่ยไม่มีใครเอาผมลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปจัดศึกกับ Dweller ร้อยตัวกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับทุกคนผม versus Cave Dweller หนึ่งร้อยตัวดูซิครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยมี Cave Dweller ทั้งหมดร้อยตัวนะโอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่ามาเลยน้องนี่ไง ฉีด beam มาเด มาเดน้องมาดิครับ โอ้เรียบร้อย คือ Cave Dweller หนึ่งร้อยตัวยังไม่ทันได้เข้าหาผมเลยนะครับตายซะแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเคเออเดี๋ยวต่อไปเป็น Siren Head ไหม เอาแล้วทุกคน ตอนนี้ Siren Head น่าจะมีประมาณ ยี่สิบสามสิบตัวได้นะครับถ้าร้อยตัวเนี่ยคอมผมน่าจะระเบิดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเลยเพื่อน เราจะไม่ใช้ beam แล้วกัน โอ้โห โอ้ยคอมคอมกูโอ้ อืออือ อือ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 โอ้ยคอมคอม ไม่ไหวแล้วต้องใช้ beam
Narrates all.
โอ้ยคอม นี่ไงนี่นี่ไงเรียบร้อย โคตรสะใจเลยเว้ย
K non text two.
เอาละทุกคนศึกสุดท้ายฮะ ระหว่างผมกับ Man from the Fog ทั้งประมาณห้าสิบตัวได้นะครับทุกคนน้อยตัวไม่น่าไหวนะ มา ร้อยตัวไม่น่าไหวนี่หมายถึงคอมผมนะครับ <laughs> ไม่ใช่ผมตอนนี้นะคือแบบตอนนี้ใครก็เอาไม่ลงอะมาดิ โอ้ มาดิมาดิมาดิ โอ้โหโคตรจะมีความสุข มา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  โอ้โอ้โอ้ มาเลยครับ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 ไม่เข้าสักตัวนะคุณผู้ชม วู้ โคตรมีความสุขเลยโว้ย เอานะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการเล่น Minecraft mod ผีที่โคตรที่จะมีความสุขนะครับก็ฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับแล้วคุณผู้ชมคิดว่ามี Dweller ตัวไหนไหมครับที่จะเอาผมลงนะตอนนี้นะครับทุกคนเอาละคอมเมนต์มาด้วยนะ